เดี๋ยวติดตามภาพบรรยากาศล่าสุดหน่อยที่หาดใหญ่กับน้องฟิวจิรเมธนะฮะเชิญเลยครับ
ครับที่อำเภอหาดใหญ่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงฟื้นฟูเมือง และกำลังระดมกำลังเจ้าหน้าที่ครับบิ๊กคลีนนิ่งเมืองกันอย่างหนักเลยครับขณะเดียวกันครับในย่านเศรษฐกิจที่สำคัญครับอย่างเช่นตลาดนิวกิมหยงครับที่ผมไปลงพื้นที่มาช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็พบว่าพ่อค้าแม่ค้าครับนำสินค้ามาโละล้างสต็อกขายกันยกใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมพาไปลงพื้นที่กันหน่อยครับ ช่วงเช้าวันนี้ครับผมก็ลงพื้นที่ที่ตลาดนิวกิมหยงฮะหนึ่งในย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดจำหน่ายสินค้าจากต่างประเทศและสินค้าพื้นเมืองหลากหลายชนิดครับโดยสภาพตลาดเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาครับด้านนางสาวใหญ่อายุ 50 ปีเป็นเจ้าของแผงให้เช่าบริเวณหน้าตลาดริมฟุตบาทเนี่ยระบุอย่างนี้ครับตนเองเนี่ยเปิดแผงให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าอยู่ทั้งหมด
นี่เขาขายกันหลายอย่างตรงนี้ให้เขาเช่าแต่บ้านเราอะอยู่ข้างใน
5 แผง ก็มีแม่ค้าชาวปากีสถานครับ
ทิ้งหมดทั้งบ้านเลยค่ะคุณ
ขายผ้าปาเต๊ะอินโดนีเซียรวมไปถึงแผงแว่นตาครับเสื้อผ้าผู้หญิงและกางเกงช้าง
ชีวิตเหมือนตั้งต้นใหม่ไหม 20,000 ก็เอาไม่อยู่นะคุณแล้วเนี่ยประตูไปหมดแล้ว
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุน้ำท่วมนั้น ระดับน้ำสูงกว่า 6 เมตรครับทำให้พ่อค้าแม่ค้าครับไม่สามารถขนย้ายสินค้าขึ้นชั้น 2 ได้ท่วงทันครับ สินค้าจำนวนมากเนี่ยโอ้โหจึงจมน้ำเสียหายครับบางรายลงทุนหลักล้านครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมขายขาดทุนเพื่อความอยู่รอดครับ โดยช่วงนี้ครับหลายร้านครับได้นำสินค้าที่เปียกน้ำมาโละล้างสต็อกลดราคากันกระหน่ำ summer sale ครับเพื่อดึงเงินสดกลับมาใช้หมุนเวียนปัจจุบันเนี่ยคูหาหลายจุดครับพังเสียหายอย่างหนักจากแรงน้ำช่างรับเหมาก็มีคิวซ่อมแน่นครับเงินลงทุนที่จมไปกับน้ำเนี่ยทำให้ไม่สามารถ renovate ร้านใหม่ได้ขณะที่เทศบาลนครหาดใหญ่ให้ผู้ประสบภัยเดินทางไปรับทะเบียนรับเงินเยียวยาครับแต่หลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามกลับมานะครับว่าจะเดินทางไปอย่างไรครับเพราะรถเนี่ยเสียหาย
นี่เขาขายกันหลายอย่างตรงนี้ให้เขาเช่าแต่บ้านเราอะอยู่ข้างใน
อินเทอร์เน็ตก็ใช้การไม่ได้ครับเอกสารเนี่ยถูกน้ำพัดหาย
ทิ้งหมดทั้งบ้านเลยค่ะคุณ
ขณะเดียวกันครับน้ำประปาก็ไหลน้อย
ชีวิตเหมือนตั้งต้นใหม่ไหม 20,000ก็เอาไม่อยู่นะคุณแล้วเนี่ยประตูไปหมดแล้ว
ฝุ่นจากขยะและกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยยังคงปกคลุมลอยคะคุ้งไปทั่วพื้นที่ครับ
คุณได้กลิ่นไหมคะ
ก็สร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้างท่ามกลาง
คุณจะเก็บที่ไหนก็
เสียงวิจารณ์ครับหลังผู้บริหารท้องถิ่นย้ำกับคำว่าเอาอยู่ครับลองไปฟังเสียงของเจ้าของแผงให้เช่ากันหน่อยครับ
ส่วน แต่เนี่ย คุณก็น่าจะมาเก็บก่อนไหมช่วงกลางคืนช่วงดึกๆแบ่งกันเนาะนี่เขาขายกันหลายอย่างตรงนี้ให้เขาเช่าแต่บ้านเราอะอยู่ข้างในทิ้งหมดทั้งบ้านเลยค่ะคุณ ชีวิตเหมือนตั้งต้นใหม่ไหม20,000ก็เอาไม่อยู่นะคุณแล้วเนี่ยประตูไปหมดแล้ว คุณได้กลิ่นไหมคะ คุณจะเก็บที่ไหนก็ อีกส่วนหนึ่งแต่เนี่ยตามตลาดอ่ะ คุณก็น่าจะมาเก็บก่อนไหมช่วงกลางคืนช่วงดึกๆแบ่งกันเนาะนี่เขาขายกันหลายอย่างตรงนี้ให้เขา
ครับ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับบางร้านเนี่ยขายเป็นผ้าปาเต๊ะอินโดนีเซียนะครับก็ต้องนำมาโอ้โหโละล้างสต็อกกันครับอย่างตอนแรกขายผืนละ 300-400 ครับก็ต้องยอมตัดใจมาขายเป็นผืนละ100ครับผู้ชมครับตัดสลับภาพมาที่บริเวณตรงจุดนี้หน่อยครับด้านหลังของผมครับคือจุดพักขยะชั่วคราวนะครับซึ่งอยู่ตรง บริเวณ ถนนแยกราชอุทิศครับคุณผู้ชมซึ่งอยากให้ชมภาพสดๆกันหน่อยครับ นี่ครับตอนนี้ครับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ครับก็ได้ตั้งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่นำกองขยะมาทิ้งครับก็จะเห็นรถบรรทุกขยะครับก็ขนขยะมาเต็มคันรถคุณผู้ชม ก็นำมาทิ้งไว้ที่จุดพักแห่งนี้ครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีรถแบ็คโฮนะครับที่ก็จะทำการจัดระเบียบขยะอีกทีครับ ทั้งนี้ครับคุณผู้ชมขยะเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ประโยชน์นะครับเช่นการผลิตเชื้อเพลิงขยะครับหรือการนำไปผลิตพลังงานที่โรงไฟฟ้าขยะต่อไปนั่นเองครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโห ทั้งขยะทั้งฝุ่นตอนนี้คือแบบรอยคละคลุ้งไปหมดเลยคุณผู้ชมซึ่งกลิ่นก็เหม็นเป็นอย่างมากครับและนี่คือบรรยากาศที่นครหาดใหญ่ครับ
ครับอ่ะน้องฟิลได้ยินข้างในไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
ได้ยิน ฟิลเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่าตอนนี้ ที่ฟิลอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยแล้วสิ่งที่พี่น้องชาวหาดใหญ่ต้องเจอเหมือนกันก็คือเรื่องของฝุ่นหนามากนะฮะไม่ได้ต่างจากกรุงเทพเลยแต่เป็นฝุ่นอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็เรื่องของกลิ่นอ่ะมันเป็นอะไรมายังไงเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
ครับคือตอนนี้ครับพอน้ำลดใช่ไหมครับพี่เบนซ์ ทำให้มันเหลือพวกดินโคลนครับซึ่งจากดินโคลนเนี่ยก็กลายเป็นฝุ่นครับซึ่งพอน้ำลดแล้วเนี่ยขยะในบ้านเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นข้าวของที่ทางคนในบ้านครับเขาต้องนำมากองทิ้งครับซึ่งก็นำมากองไว้ที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าสัญจรกันได้อย่างยากลำบากครับก็ส่งกลิ่นเหม็นลอยคละคลุ้งไปหมดเลยครับพี่เบนซ์
ไอ้ที่บอกว่าเหม็น
ซึ่งฝุ่นต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าหนักมาก
ที่เหม็นกองขยะเนี่ยมันเหม็นขนาดไหนเหม็นแบบว่าเหม็นทั้งเมืองเลยไหมแล้วเหม็นแบบจนทนไม่ได้เลยหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องบอกว่า หนึ่งคือเหม็นจากพวกดินโคลนด้วยครับแล้วก็ขยะตามหน้าบ้านครับอย่างจุดนี้เป็นจุดพักขยะชั่วคราวกลิ่นก็แรงมากพี่เบนซ์ใช่ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลเขาก็กำลังเร่งที่จะ
อ่า อืม
นำรถบรรทุกครับไปขนกองขยะเหล่านั้นมาทิ้งไว้ที่จุดพักขยะชั่วคราวตรงจุดนี้ครับ
ส่วนเรื่องฝุ่นนี่เป็นเพราะว่าน้ำประปายังไม่มาใช่ไหมไอ้การกวาดล้างอะไรพวกนี้มันเลยยังไม่หมดไป
ตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำประปาจะใช้ได้บริเวณหาดใหญ่โซนนอกๆรอบเมืองหน่อยครับพี่ซึ่งหาดใหญ่โซนในเนี่ยยังใช้ได้ประปรายครับ
อืม
ซึ่งตรงที่ตลาดกิมหยงเนี่ยคือใช้ได้แบบว่ากระปิดกระปอยพี่ไม่ได้แบบว่าใช้อาบน้ำอะไรได้ครับ
ครับมันก็เลยเป็น
ซึ่ง ตอนนี้คือล้างบ้านหรืออะไรเงี้ยลำบากมากครับ
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะคละคลุ้งขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวขอบคุณน้องฟิลมากนะครับกับ
ใช่ครับ
ภาพบรรยากาศที่หาดใหญ่ในวันที่ต้องบิ๊กคลีนนิ่งกันยาวๆทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวขอบคุณน้องฟิลนะครับ